ใครกำลังมองหาเมนูที่ทำขายได้ง่ายๆ ใช้ของสำเร็จรูปต้นทุนไม่สูง แต่ว่าขายได้จริงทุกที่ ต้องลองเมนูนี้เลยค่ะ เซ็ตขนมจีบซาลาเปาของว่างสุดฮิตที่ทั้งอร่อยทำง่ายดูดี และขายได้กำไรทุกวัน ใช้เวลาทำไม่นาน แค่นึ่งร้อนๆ แล้วก็จัดใส่กล่องให้สวยก็พร้อมเสิร์ฟได้ทันทีค่ะ วัตถุดิบก็หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะช็อปได้ที่แมคโครทุกสาขาเลย หรือถ้าจะให้สะดวกกว่านั้นนะคะ ก็สามารถสั่งผ่านแอปแมคโครโปรใช้มือถือเครื่องเดียวเพียงเท่านี้ของสดใหม่ก็มาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบวันนี้กันดีกว่าค่ะ เราเริ่มที่ขนมจีบหมูแช่แข็งนะคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมดประมาณ 40 ลูก ราคาจะอยู่ที่ 159 บาทซาลาเปานะคะ เป็นไส้หมูสับเราใช้ทั้งหมด 10 ลูก ราคาอยู่ที่ 110 บาท ผักตกแต่งนะคะ วันนี้เราใช้ประมาณ 300 กรัม 36 บาทค่ะ จิ๊กโฉ่วแบบซองค่ะ วันนี้เราใช้ 150 กรัม 12 บาทค่ะ กล่องบรรจุภัณฑ์นะคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมด 10 กล่อง ราคาก็จะอยู่ที่ 23 บาทค่ะ สุดท้ายกระเทียมเจียวราคาอยู่ที่ 10 บาทค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นก็ให้นึ่งขนมจีบทริคเล็กๆสำหรับการนึ่งขนมจีบไม่ให้เขาติดกันแล้วสีมันวาวสวยเนี่ยให้ใช้น้ำมันทาลงไปบนขนมจีบเล็กน้อยแล้วค่อยนำไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ 8-10 นาทีจนสุกทั่วเพียงเท่านี้ก็ได้ขนมจีบสีสวยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้นึ่งซาลาเปานะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 7-8 นาทีนะคะ แป้งเขาจะนุ่มฟูพอดีเลยค่ะ หลังจากที่เรานึ่งขนมจีบและซาลาเปาเสร็จแล้วให้เรามาจัดใส่กล่องกันค่ะ วันนี้เราจะให้ขนมจีบประมาณ 4 ลูกซาลาเปา 1 ลูกพร้อมกับผักตกแต่ง จากนั้นก็โรยด้วยกระเทียมเจียว แล้วก็ใส่จิ๊กโชว์ลงไป 1 ซอง ปิดฝากล่องให้แน่น เพียงเท่านี้ก็พร้อมขายเสิร์ฟลูกค้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ วัตถุดิบหลักนะคะ ขนมจีบซาลาเปาวันนี้เราใช้เงินไปทั้งหมด 269 บาท ผักตกแต่งซอสแล้วก็กระเทียมเจียวต่างๆ 58 บาทค่ะ บรรจุภัณฑ์นะคะ วันนี้เราใช้ไปทั้งหมด 23 บาท รวมต้นทุนทั้งหมดนะคะ วันนี้เราใช้เงินไปประมาณ 350 บาทค่ะ จะทำได้ประมาณ 10 เซตค่ะ ซึ่ง 10 เซตนี้นะคะ ถ้าเราขายเซตละ 45 บาท เราจะมีรายรับทั้งหมด 450 บาท หากต้นทุนแล้วเนี่ยจะเหลือกำไรอยู่ประมาณ 100 บาทค่ะ เซตขนมจีบซาลาเปาเนี่ยนะคะ เป็นของว่างที่ทำง่ายแล้วก็ดูดีด้วยค่ะ ใครอยากเริ่มต้นอาชีพเล็กๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มจากอะไร เมนูนี้คือคำตอบเลยค่ะ แค่ของครบก็พร้อมขาย เพราะว่าเมนูง่ายๆ ก็สามารถสร้างอาชีพได้จริงค่ะ